แม่นหยังล่ะนี่ ว้าย นกเค้าแมวตัวนี้ แม่งเห็ดปวกไก่น้อยบาดนี้ เห็ดปวกตัวนี้ เห็ดปวกไก่น้อยตัวนี้ มาแล้ว มันสิออกวะ นี่พี่น้อง หมู่เป็นหมู่อยู่เด้อ เห็ดปวกไก่น้อยเด้นี่ โอ้ หมานยามแลงตัวนี้ เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อย ว่าแล้วว่ามันสิลอยออก มันออกมานี่หลายมื้อแล้ว เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกใหญ่บ่ออกบ่น้อ ปืนเลย